เรียกตาลมาบ้านเร็ว เรียกตาลมาบ้าน เรียกดังๆตาล มาบ้านตาลตาลมาบ้าน มายังอุ่นมายังมาแล้วนี่ ตาลมาบ้านเลยบอกดู ไม่ต้องไปดูมันหรอกมันมาแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้วมันนอนแล้ว มันนอนแล้วเอาเรียกพี่ยอดทีนี้เรียกพี่ยอดด้วย เอ้ยพี่ยอดลุกขึ้นพี่ยอดมาแล้ว ยอดขาดตุ๊กแกให้หนูเด้อบอกดู ไปอีกแก ขาดตุ๊กแกเด้อบอกดู พี่ยอดไปขาดตุ๊กแกให้หนูเด้อ เอาบอกพี่ยอดดู บอกพี่ยอดก่อนลุกขึ้นเถอะ บอกลุกขึ้นบอกพี่ยอดเด้อ ขาดตุ๊กแกให้หนูเด้อ ไปตาลไปอีกแกเรียกมันมาบ้านเลยเรียกตาลมาบ้านเลย ตาลเรียกมันดู เรียกตาลมาบ้าน ตาลไปนะเรียกมันดู เรียกมันดูตาล เรียกมันเถอะมันไปไหนเร็ว เรียกมันมาบ้านเลยเดี๋ยวมันจะไปกัดเขา เรียกดูตาล เป็นไรไหมเนี่ย ตาลเด้อพี่ยอดเด้อ เด้อพี่ยอด ตาล นกเสียงนกไม่ดำไม่ดำมึงอย่าเห่าเขานะดำ ไหนดำมันเห่าเขาตรงไหน <laughs> ยอด มานี่ เอา <laughs> ใครถีบ